ทุกๆคนสวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทานกับร้านเด็ด ร้านนี้นะครับอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ วิ่งตรงสุดทางกลับรถนะครับเพื่อนๆ ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ตรงสี่แยกเลยครับเพื่อนๆ ทีเด็ดของร้านนี้นะครับ คือน้ำซุป หอมหวานกลมกล่อมละมุนลิ้นจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับ แค่ดูเชฟนะครับเพื่อนๆสองคนตายายก็รู้เลยนะครับว่าอร่อยระดับตำนานแน่นอนขายมายาวนานนะครับ ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น และทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างของร้านนี้นะครับ คือตัวเส้นบะหมี่นะครับเพื่อนๆ เหนียวนุ่มเด้งๆแบบนี้ดูครับเพื่อนๆ เด้งมากๆ เด้งสู้ฟัน ซูดมันๆเส้นยาวๆเลยครับ และตัวหมูแดงนะครับ ย่างได้หอม อร่อยมากครับเพื่อนๆ และดูให้เยอะมากๆนะครับ ธรรมดาแค่ สี่สิบ พิเศษ สี่สิบห้า บาท อร่อยมาก อร่อยคุ้ม